กำลังจะไปสถานีสยามค่ะ เดินสกายวอล์กนะคะ เข้าสถานีสยามค่ะ บรรยากาศในสถานีสยามนะคะ ต่อคิวซื้อตั๋วจากเจ้าหน้าที่เลยละกัน ซื้อตั๋วจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ บางคนก็รอ กดจากตู้เลย ที่นี่สถานีสยามนะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้ว เข้ามาในสถานีแล้วค่ะ คนต่อคิวกัน ขึ้นชานชาลา ข้างล่างค่ะ ถึงบนชานชาลาแล้ว เราไปทางไหนดี ซ้ายไปบางหว้าค่ะ ขวาไปเคหะ นี่เลย ด้านหลังเราน่ารักนะ ทันไหม ทันไหม <laughs> อีกคนบอกไม่น่านะ เราก็ไปเคหะนะคะ แต่เราไม่วิ่งแล้วค่ะเหนื่อย ดูรถขบวนนี้นะคะ จะออกแล้ว น่ารักไหมคะ รถไฟฟ้า ขบวนยาวมากเลยนะคะ ตรงนู้นคือสยามพารากอนค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศในชานชาลานะคะ ทางนู้นเป็นบางหว้า ที่นี่กรุงเทพค่ะ เราก็มารอ สถานีสยามค่ะ ขบวนนู้นมาจากสนามกีฬานะคะ มุ่งบางหว้า มาอีกขบวนแล้วเร็วมากเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวมีคนลงมีคนขึ้น รอผู้โดยสารลงก่อนนะคะ แล้วผู้โดยสารก็จะขึ้น น่าขึ้นไหมคะ เพื่อนๆมีใครยังไม่เคยขึ้นบ้าง ก็เป็นธรรมดานะคะ ต่างจังหวัดก็ไม่ได้เคยขึ้น มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ มีโอกาสเราก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดเหมือนกัน ยังเที่ยวไม่ครบเลยค่ะ อยากไปเที่ยวน้ำตกทะเล ไปแล้วนะคะ ขบวนนี้ ติดติดกันเลยค่ะ เคหะ2ขบวน จะวิ่งไปตามเส้นสุขุมวิทนะคะ ปลายทางเคหะสมุทรปราการค่ะ เอ้า ไม่ออก ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เพื่อนๆนี่คือบริษัทนีสยามไปแล้ว เสน่ห์รถไฟฟ้านะคะ ตึกนู้นคือสยามเซ็นเตอร์นะ นี่คือบรรยากาศที่ ชานชาลา สถานีสยามค่ะ ผู้คน นะคะ เราซื้อตั๋วและแตะตั๋วเข้ามาแล้ว ส่องบรรยากาศนะผู้โดยสารรอ รถไฟฟ้าฝั่งนี้ไปบางหว้าค่ะ ฝั่งนี้ไปเคหะค่ะ ผู้โดยสารก็ต่อแถวกันนะคะ รอขึ้นรถ สปอตโฆษณาสวยเนาะ Galaxy Samsung พี่โอ สปอตโฆษณานี้ก็อยู่ที่สถานีสยามนะคะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ พักสายตาระหว่างรอรถไฟมา ตอนนี้ Apple ก็ออกรุ่นใหม่แล้วนี่ใช่ไหมคะ iPhone 15 ใครถอยรุ่นท็อปมาแล้วมั้งคะ 50,000 Galaxy C Samsung โอเคค่ะ เราไปดูบรรยากาศผู้โดยสารรอรถที่ชานชาลานะคะ เริ่มเยอะขึ้นแล้วเนาะ โอ้ดูนี่ผู้โดยสารที่รอไปทางด้านสีลมนะคะ ผู้โดยสารรอไปเส้นสีลมนะคะ ครึ่งสถานีแล้วค่ะ อันนี้เส้นเคหะค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้า BTS ขอความร่วมมือทุกท่านใช้บัตรโดยสารที่ถูกประเภท และให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบหลักฐานแสดงสิทธิการใช้บัตรโดยสาร สำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือบัตรผู้สูงอายุเท่านั้น กรณีตรวจพบว่า
bye bye เพื่อนๆไปที่ ภาพสวยๆ จากการโฆษณาโทรศัพท์มือถือนะคะ
Attention please. Passengers are requested to only use card in accordance.